นาที อั้ม อธิชาติติดขอบเวทีนั่งมองเต๋า สมชายนัท มีเรียสวมกอดกันในงานคอนเสิร์ตครามี่ RS คอนเสิร์ตวันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงสำหรับงานครามี่ RS คอนเสิร์ตโดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่าย ครามี่ และ RS ไปร่วมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ และภายในงานได้มีโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าทำเอาเสียงกรี๊ดลั่นสนั่นฮอลกันเลยทีเดียวหลังนัทมีเรียประกาศบนเวทีว่าเพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ค่ะก่อนจะร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรเลยหลังจากนั้นเต๋า สมชายโผล่เซอร์ไพรส์เดินขึ้นมาบนเวทีร้องเพลงกับนัทมีเรีย พร้อมกับปิดท้ายด้วยการร้องเพลงโลกทั้งใบให้นายคนเดียว และยังมีช็อตซึ้งเต๋า สมชายนัทมีเรียสวมกอดกันกลางเวทีให้แฟนๆได้เห็นมิตรภาพที่ดีแม้จะเลิกราต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ที่แสนจะน่ารัก ต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้านอั้ม อธิชาติสามีนัทมีเรียก็ได้ไปร่วมดูคอนเสิร์ตด้วย และได้มีคลิปถ่ายวินาที อั้ม อธิชาตินั่งมองเต๋า สมชายนัทมีเรียร้องเพลงสวมกอดกันกลางเวทีพร้อมกับได้ลุกขึ้นปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วย